สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดลุ้นการ์ดโดราเอมอนที่แถมมากับขนมบิ๊กก้าโดราเอมอนนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี สาม เนาะผมก็ได้มาจากสองเซเว่นนะครับสามซองนี้นะครับมาจากเซเว่นหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวนี้แพ็คหนึ่งนะครับอ่ามาจากอีกหนึ่งเซเว่นนะครับ ก็สำหรับล็อตของสามซองนี้นะครับเป็นเศษเนาะก็เป็นล็อตของวันที่หกเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่นะครับนะสามซองนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็ได้มานะครับหนึ่งแพ็คนะอ่าสำหรับของล็อตของแพ็คนี้นะครับก็เป็นล็อตของวันที่สิบสามเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะแกะการ์ดออกมานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็สิบสองซองนะครับเป็นล็อตของวันที่สิบสามเนาะแล้วก็ตัวนี้สามซองนะครับอ่าเป็นล็อตของวันที่หกเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดสามซองนี้กันดูก่อนนะครับว่าจะมีการ์ดดีหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะโอเคตัดเลยนะครับการ์ดใบแรกได้เป็นการ์ด N นะครับอ่าก็เป็น ใจแอนนะครับเบอร์ห้าสิบเจ็ดอ่าเหมือนไม่โฟกัสนะโอเคด้านหลังก็โดราเอมอนนะครับใบแรกได้เป็นการ์ด N มานะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าจะมีการ์ด rare หลงเหลือมาหรือเปล่านะครับต่อมาได้เป็นการ์ด N นะครับเบอร์ห้าสิบแปดเป็นซูเนโอะซองที่สองได้การ์ด N นะครับอ่าเป็นใจแอนเบอร์ห้าสิบเจ็ดอีกใบหนึ่งได้เป็นการ์ด N นะครับเบอร์สามสิบเจ็ดโดเรมี่ซองสุดท้ายนะครับ ได้การ์ด อาร์ นะครับ เบอร์ เก้าสิบสาม อ่า เป็นชิซุกะ การ์ดใบนี้เป็นไร โดนตัด ผมตัดหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใช่นะครับ ผมตัดเองแหละ โดนกรรไกรนะครับ ขาดไปเนาะ เบอร์ เก้าสิบสาม นะครับ โห โคตรเสียดายอะ อีกใบหนึ่งโดนตัดด้วยไหมเนี่ย โอ้โห เป็นการ์ด เอ็น นะครับ เบอร์ สามสิบสาม นะ เป็นโดเรมี่ ใบนี้ก็ไม่โดนตัดนะ นี่นะครับ คือใช้กรรไกรก็เสี่ยงโดนตัดประมาณนี้นะ ตัวนี้เราแกะเอาได้ปะ <laughs> กลัวโดนตัดนะ โอเค แกะเอาแล้วกันนะครับ มาแพ็คนี้นะครับ ใบแรก อ่า ได้เป็นโดเรมอนนะครับ เบอร์ ยี่สิบสี่ ไก่มาขันอะไรตรงนี้ ซองที่สอง ได้เป็นเบอร์ ยี่สิบแปด นะครับ โดเรมอน แต่เราจะไม่ได้ใช้แบบซองนะ ซองต้องทิ้งนะครับ ถ้าแกะเนาะ ใบต่อมานะครับ ได้เป็นเบอร์ เก้าสิบสอง นะครับ เป็นชิซุกะ เป็นการ์ด อาร์ นะครับ ตัวนี้ซ้ำ ไม่ซ้ำนะครับ กับตัวโดนตัดนะ โอเค ไม่กล้าใช้กรรไกรเลยอะ ตัดผิดนะ ตัดพลาดนะเมื่อกี้ ต่อมาได้เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นโดเรมี่ ซองต่อมา ได้เป็นโดเรมอนนะครับ เบอร์ สิบหก แล้วก็ได้เป็นซูนิโอ เบอร์ ห้าสิบเก้า นะครับ ต่อมาได้เป็นโดเรมี่เบอร์ สี่สิบสาม แล้วก็ซองต่อมานะครับ ไก่มันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างๆผมนี่เองนะ เออ เปิดออกมานะครับ เป็นเบอร์ ห้าสิบห้า นะครับ เป็น ไจแอนท์ ต่อมาได้เป็น โนบิตะนะครับ เบอร์แปดสิบเจ็ด เป็นการ์ด rare นะครับ ว้าว สวยมากนะครับ ใบโนบิตะนะ เพิ่งจะได้โนบิตะนะครับ การ์ด rare นะครับ โอเค ต่อมา ได้เป็นโดเรมอนนะครับ เบอร์ยี่สิบเก้า ต่อมาได้เป็น การ์ด เอส อาร์ นะครับ อ่า เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสิบสอง ใบนี้สวยนะครับ เป็น รูปออกมาจากประตูไปไหนก็ได้เนาะ นี่นะครับ กระโดดออกมานะ อ่า สวยจริงครับใบนี้นะ น่าจะได้แค่ใบเดียวแหละนะครับ เอส อาร์ นะ โอเค ต่อมา ได้เป็น ไจแอนท์ นะครับ เบอร์ห้าสิบหก ต่อมาได้เป็นการ์ด อาร์ นะครับ เบอร์แปดสิบสอง โดเรมี่ แกะแบบนี้ก็ ดีอย่างหนึ่งเนาะ ไม่ต้องกลัวโดนกรรไกรตัดโดนการ์ดนะครับ อ่า ต่อมาได้เบอร์สี่นะครับ โดราเอมอน การ์ดใบต่อมา ได้เป็นเบอร์หกนะครับ อ่า เป็นโดราเอมอน ต่อมาได้เป็นซูนิโอเบอร์หกสิบ กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ อ่า นี่ สวยนะซูนิโอการ์ดสวย ต่อมา ได้เป็นโดเรมอนนะครับ เบอร์เจ็ด ต่อมาได้เป็นโดเรมอนนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม ใบนี้สวยนะ สวยมากนะครับ โดเรมอน น่าจะโดนหนู เห็นหนูนะครับ ต่อมา ได้เป็นโดเรมอนนะครับ เบอร์หกสิบเจ็ด ใบนี้ก็สวยนะ โคตรสวยอ่ะนะครับ <laughs> โดเรมอน <laughs> โคตรสวยนะ เออ เออ มันสวยมากอ่ะ สองใบนี้นะครับ ว้าว โคตร โคตรชอบอ่ะ <laughs> โอเค ซองต่อมานะครับ ได้เป็นโนมิตะเบอร์สี่สิบเก้า โนมิตะนะ แล้วก็ซองต่อมานะครับ ได้เป็นโดเรมอนเบอร์ยี่สิบสี่ แล้วก็ได้โดเรมอนนะครับ เบอร์สามสิบ แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ กับการ์ดสองใบนะ ได้เป็นโดเรมอนนะครับ อ่า เบอร์ยี่สิบแปด แล้วก็ใบสุดท้าย ได้เป็นโดเรมอนเบอร์หกนะครับ ใบนี้น่าจะซ้ำนะ เบอร์หกนะครับ โดเรมอนเนาะ โอเค ก็ได้การ์ดมาประมาณนี้นะครับ เสียดายอ่ะ เสียดายการ์ดที่ตัดตัดพลาดนะครับ ตัดโดนการ์ดนะ อ่า เดี๋ยวมาดูการ์ดกันอีกทีนึงนะครับ ใบแรกได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ นี่การ์ด rare นะครับ อ่า การ์ด super rare เนาะ ต่อมาเบอร์หกสิบเจ็ด เบอร์แปดสิบสอง เบอร์แปดสิบเจ็ด เบอร์เก้าสิบสอง เบอร์เก้าสิบสาม ใบนี้ไม่น่า ไม่น่าตัดพลาดเลยนะ <laughs> ต่อมานะครับ เป็นแบบ N แล้วนะครับ เบอร์หก เบอร์ยี่สิบแปด เบอร์สามสิบ เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์สี่สิบเก้า เบอร์ยี่สิบสาม เบอร์เจ็ด เบอร์หกสิบ เบอร์หก เบอร์สี่ เบอร์ห้าสิบหก เบอร์ยี่สิบเก้า เบอร์ห้าสิบห้า เบอร์สี่สิบสาม เบอร์ห้าสิบเก้า เบอร์สิบหก เบอร์สี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบแปด เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์สามสิบสาม เบอร์สามสิบเจ็ด เบอร์ห้าสิบเจ็ด เบอร์ห้าสิบแปด แล้วก็เบอร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ โอเค ก็ได้มาตามนี้นะครับ นะ เดี๋ยวขอแยกนะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าแฟ้มนะ หลักห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็เป็นเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ มีแล้วนะครับ ซ้ำนะ ต่อมาเบอร์หก เบอร์หกก็มีแล้วนะครับ ซ้ำ ซ้ำสองใบนะครับ อ่า แล้วก็เบอร์เจ็ดยังไม่มีนะครับ โอเค ต่อมาเป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบได้มาใบเดียว เป็นเบอร์สิบหกนะ เดี๋ยวมาดูกัน มีหรือยังเบอร์สิบหก ยังไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมา เป็นหลักสองนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ โอเค ยี่สิบสี่ เรามาดูเบอร์ยี่สิบสามนะครับ อ่า ยังไม่มีนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่ โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ได้ซ้ำยี่สิบสี่มาหนึ่งใบนะครับ สองใบหรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้ยี่สิบเก้านะครับ ต่อมายี่สิบแปด ยี่สิบแปดมีแล้วนะครับ ซ้ำสองนะ อ่า ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมายี่สิบเก้า ยังไม่มีนะครับ ยี่สิบเก้า แล้วก็ต่อมาเป็นหลักสามนะครับ เบอร์สามสิบ ได้มาสามใบนะครับ เบอร์สามสิบซ้ำนะ แล้วก็เบอร์สามสิบสามยังไม่มีนะครับ แล้วก็เบอร์สามสิบเจ็ดมีแล้วนะครับ ซ้ำเนาะ โอเค ต่อมาหลักสี่นะครับ หลักสี่ได้มา สามใบนะครับ นะ ก็ได้มาเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ดยังไม่มี โดเรมี่นะครับ แล้วก็สี่สิบสามมีแล้วนะครับ สี่สิบสามเนาะ โอเค ซ้ำนะครับ แล้วก็สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ยังไม่มีนะครับ อ่า เป็นโนมิตะ ต่อมาหลักห้านะครับ หลักห้า ใจแอนกับซูนิโอ ซูนิโออยู่ท้ายนะครับ ใจแอน เออ ได้ ได้ ได้แต่ใจแอนกับซูนิโอเลยนะ อ่า ก็ได้เป็นเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ดมีแล้วนะ ห้าสิบเจ็ด น่าจะได้มาสองใบนะครับ นี่เบอร์ห้าสิบเจ็ดนะ มีแล้วนะครับ ซ้ำสองใบ แล้วก็ห้าสิบหก โอเคนะครับ ใจแอนครบนะ สามใบนะครับ รูปใจแอนมีแค่สามใบนะครับ ได้ครบแล้วนะ แล้วก็เบอร์ห้าสิบห้านะครับ มีแล้วนะ ซ้ำนะครับ อ่า ตัวนี้ตัดไม่ตรงนะครับ เราได้จากคลิปก่อนนะ ตัดไม่ตรงนะครับ ตัวนี้ตัดตรงนะ โอเค เปลี่ยนอันนะครับ ต่อมาเป็นซูนิโอนะครับ เบอร์ห้าสิบเก้า มีแล้วนะครับ แล้วก็เบอร์ห้าสิบแปดนะครับ ซูนิโอ โอเค แล้วก็เบอร์หกสิบนะครับ ซูนิโอ ก็ได้ครบแล้วนะ ใจแอนกับซูนิโอครบแล้วนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ์ดระดับ อาร์ นะครับ หลักหก หลักแปด แล้วก็หลักเก้านะครับ โอเค ได้โดเรมอนนะครับ เบอร์หกสิบเจ็ด หก อ่า ตัวนี้มันเก้าสิบหก ใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใส่ผิดนะครับ ตัวนี้มันเก้าสิบหกนะ ตรงนี้มันหลักหกนะครับ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด หกแปด หกเจ็ด นะครับ โอเค เป็นโดเรมอนนะครับ แล้วก็แปดสิบสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสิบสอง นะครับ โดเรมี่ ยังไม่มีนะ อ่า แล้วก็โนมิตะ แปดสิบเจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ชิซุกะเบอร์เก้าสิบสอง อ่า โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่ผมตัดพลาดนะ ตัดโดนตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์เก้าสิบสาม ก็ถือว่าโชคดีนะ มีแล้วนะครับ ซ้ำนะ เบอร์เก้าสิบสามนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เก้าสิบหกนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะครับ อ่า เป็นใจแอน ใส่ผิดนะ ใบนี้ โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นการ์ดแรใบเดียวของเรานะครับ ในคลิปนี้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสิบสองนะ อ่าก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ได้ใบ rare มา อ่า เป็น super rare นะครับ อ่า ได้มาสามใบนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แฟ้มของเราก็เริ่มที่จะเต็มขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับใบ N เนาะ นี่นะครับใบ N เริ่มเริ่มเยอะแล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เนาะส่วนใบซ้ำนะครับในคลิปนี้ โอ้โห เยอะพอสมควรนะครับ